แผ่นดินไหวน่ากลัวไหมครับ
โอ้ยน่ากลัวสิครับ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตนี่ครั้งแรกเลยนะครับ
แล้วอาการมันเป็นยังไงล่ะครับ
มันก็มึนๆนะครับ แบบว่าทรงตัวไม่อยู่ เหมือนบ้านหมุน ตอนแรกนึกว่านอนไม่พอครับ
ตอนนั้นทำยังไงครับ
ไอเราเองก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันครับ เห็นคนเขาวิ่งเราก็วิ่งตามเขาออกมา รีบเอาตัวรอดก่อนสำคัญที่สุดครับ
ขนาดเรายังต้องรีบเอาตัวรอด แล้วรู้ไหมครับ ถ้าเกิดแผ่นดินไหว คนพิการเขาจะเอาตัวรอดกันอย่างไร ภัยพิบัติทางธรรมชาติอยู่ใกล้ตัวเรา น้ำท่วม พายุ ไฟป่า หรือแม้แต่แผ่นดินไหว ดังนั้นคนพิการที่มีความพิการทั้งเจ็ดประเภท ความพิการทางการเห็น ความพิการทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย ความพิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกาย ความพิการทางจิตใจหรือพฤติกรรม ความพิการทางสติปัญญา ความพิการทางการเรียนรู้ และความพิการทางออทิสติก ต้องเข้าใจถึงสถานการณ์และการเอาตัวรอดอย่างถูกวิธี
ผมดูแลศูนย์เด็กเล็ก แล้ววันนั้นผมติดประชุมพอแผ่นดินไหวผมก็หนีจากการประชุมมาเพื่อมาดูเด็กที่ศูนย์เลยครับ เด็กๆอ่ะนอนอยู่บางคนนี้ก็นอนแบบหลับไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขา เขาไม่รู้ว่าไอ้นี่คือแผ่นดินไหว แต่เราทำไงได้ให้เด็กอ่ะหายจากการตื่นตัวตรงนั้น
จำได้แบบไม่มีวันลืมเลยก็คือว่าตัวเองอ่ะอยู่บนคอนโดค่ะเป็นตึกสูงช่วงเหตุการณ์ตอนนั้นก็คืออยู่คนเดียวกลัวมากไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่าก็คือวิ่งไปใส่ขาเทียมหยิบแค่สิ่งที่มันจำเป็นต้องใช้อะค่ะทำไงก็ได้ให้เรามีชีวิตรอดออกไปอะไร
ตอนแรกอะยังไม่ไม่รู้ค่ะว่ามีแผ่นดินไหวจนพี่คนนึงก็พูดขึ้นมาว่าโอ๊ยแผ่นดินไหวแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็พยายามวิ่งออกจากออฟฟิศอะค่ะคือตอนวิ่งอะรู้สึกว่ามันบังคับรถตัวเองยากมากเลยอะคือมันเอียงไปเอียงมามันต้านกับจอยสติ๊กเราสุดๆอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน
สามขั้นตอนการรับมือภัยพิบัติแผ่นดินไหว หนึ่ง ก่อนเกิดภัย เตรียมพร้อมซ้อมบ่อย เตรียมพร้อมรับสถานการณ์อยู่เสมอ โดยการเตรียมอุปกรณ์ยังชีพ และอุปกรณ์ที่ใช้สื่อความหมายกับบุคคลอื่น เช่น ยาประจำตัว แบตเตอรี่สำรอง ไฟฉาย นกหวีด ปากกา กระดาษที่จำเป็นในการช่วยเหลือ และที่สำคัญคือเอกสารประจำตัว เช่นบัตรคนพิการ เบอร์โทรญาติหรือผู้ดูแล ก่อนเข้าใช้พื้นที่อาคาร ศึกษาเส้นทางอพยพอย่างละเอียด แผนผังอพยพ ทั้งทางหนีไฟ หรือจุดรวมพลที่ปลอดภัย สำหรับบุคคลทั่วไปที่ต้องการสื่อสารกับคนพิการทางการเห็น เมื่อมีการขอความช่วยเหลือ ให้คนพิการนำมือแตะและเดินไปพร้อมกัน พร้อมบอกสิ่งกีดขวาง หรือระยะทางที่ต้องเดิน การสื่อสารกับคนพิการทางการได้ยิน หรือสื่อความหมายให้ใช้ภาษามือในประโยคง่ายๆ แผ่นดินไหว ตามฉันมา ตรงนี้อันตราย ระวังตัว ปลอดภัยแล้ว ซักซ้อม รับมือ วางแผน กับเหตุการณ์ ให้คนพิการมีส่วนร่วมในการซ้อมรับสถานการณ์ทุกครั้ง เพื่อปฏิบัติอย่างถูกต้อง และการซ้อมอยู่เสมอ จะช่วยให้คนพิการทางสติปัญญา และการเรียนรู้ได้เข้าใจมากขึ้น สอง เมื่อเกิดภัยแผ่นดินไหว หลีกเลี่ยงการวิ่งหรือเคลื่อนที่โดยไร้ทิศทาง ใช้หลักการหมอบ ป้อง เกาะ สำหรับคนพิการให้หมอบใต้โครงสร้างที่มั่นคง เช่น โต๊ะทำงาน ถ้าใช้วีลแชร์ต้องล็อกล้อให้แน่น หรือหาจุดที่กำบังได้ ป้องมือและลำคอ เพื่อป้องกันสิ่งของตกใส่ รักษาระยะห่างจากหน้าต่าง และวัตถุประเภทกระจก หรือสิ่งของขนาดใหญ่ที่อาจล้มได้ ในกรณีที่อยู่ในลิฟต์ให้กดปุ่มทุกชั้น และออกทันทีที่ประตูเปิด และรอจนกว่าการสั่นสะเทือนจะสิ้นสุดถึงออกจากอาคาร ในกรณีติดในซากปรักหักพัง ห้ามก่อประกายไฟ และพยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ หรือหากอยู่ในรถให้หยุด และไม่ควรออกจากรถ สาม หลังเกิดภัย ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ หรือผู้ควบคุมสถานการณ์ แน่นอนว่าในช่วงเวลานั้น การติดต่อสื่อสารอาจจะขัดข้อง เพราะมีการใช้จำนวนมาก ดังนั้น พยายามอยู่กับบุคคลที่สามารถช่วยเหลือเราได้ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย และแจ้งติดต่อกับญาติ หรือคนสนิทให้รู้ถึงสภาวะพิกัดของตนเอง
ในฐานะคนพิการก็อุตส่าห์ใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากมา อยากให้การแจ้งเตือนภัยพิบัติอ่ะมันเร็วขึ้นทันท่วงทีต้องแบบเข้าถึงได้ทุกประเภทความพิการด้วย อันนี้หนูก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตที่ปลอดภัยมากขึ้น
ก็สิ่งแรกที่อยากจะบอกกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอะค่ะก็คือการเตรียมความพร้อมสำหรับกลุ่มเปราะบางหรือว่ากลุ่มคนพิการเชื่อว่าคนพิการทุกคนอะมีการช่วยเหลือตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะพอเราเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะคนรอบข้างหรือคนใกล้ชิดก็ต้องประคองให้เราสามารถหนีรอดไปจากสถานการณ์นั้นได้อะ
คนพิการต้องเรียนรู้ไปกับเรื่องสิ่งกับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปโลกที่เปลี่ยนไปแผ่นดินไหวคนพิการต้องรอด
ได้ข้อแนะนำดีๆแบบนี้ คนพิการปลอดภัย เอาตัวรอดได้จากแผ่นดินไหวแน่ๆครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ยทำไมยังไม่กลับบ้านสักที หรืออยากจะโดนอีกสักแผลเนี่ย ฮะ เมื่อไหร่จะกลับ
ทุกคนมันเหมือนบ้านหมุน แต่ไม่น่าจะเกิดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วนะครับ น่าจะเป็นลางร้ายเตือนอะไรบางอย่างแล้วล่ะ กลับก่อนนะ กลับแล้วจ้า
เมื่อมีปัญหาหรือแจ้งเรื่องความช่วยเหลือ ติดต่อศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชน สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ และสายด่วนคนพิการ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ